สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เด็กๆทุกคนได้ทราบกัน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เข้าไปติดตามกันในคลิปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของอักษรนำกันอยู่นะคะ คลิปที่แล้วเด็กๆได้รู้จักอักษรนำกันไปบ้างแล้วนะคะ มีใครลืมแล้วบ้าง เก่งมากเลยค่ะ ยังไม่มีใครลืมเลยนะคะ คลิปนี้เรามาทบทวนเรื่องอักษรนำกันต่อเลยนะคะ อักษรนำก็คือพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน แบ่งเป็นสองลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือ อักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียว ลักษณะที่สองก็คือ อักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นั่นเอง อักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียวนะคะ ก็คือคำที่มีหอหีบนำนะคะ แล้วก็คำที่มีออ่างนำยอยักษ์นะคะ คำที่มีหอหีบนำนะคะ ก็จะมีนำงองู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน หลักในการจำนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจำไว้นะคะ ก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ คุณครูจะอ่านนำแล้วเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คำแรกนะคะ หญ้า หญ้า หนอน หนอน หมวก หมวก แหวน แหวน คำต่อไปเลยนะคะลูก หมา หมา เหรียญ เหรียญ หวาน หวาน หนาว หนาว ต่อไปนะคะ คือคำที่มีออ่างนำยอยักษ์ เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่ามีกี่คำ เก่งมากเลยค่ะ มีสี่คำนะคะ ก็คือคำว่า ยา อยู่ อย่าง อยาก เก่งมากค่ะลูก คำที่มีออ่างนำยอยักษ์นะคะ มีด้วยกันอยู่สี่คำเท่านั้นค่ะ คือคำว่า ยา อยู่ อย่าง อยาก นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูลักษณะที่สอง คืออักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะ ก็คืออักษรกลาง นำอักษรต่ำเดี่ยว และอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองนะคะ วิธีการอ่านก็คือพยางค์แรก เราจะออกเสียงอะนะคะ ส่วนพยางค์หลังนั้นออกเสียงแบบมีหอหีบนำค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำนะคะ คำที่อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ หลักในการจำก็ง่ายๆเลยค่ะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอักษรกลางก็จะมีกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ตอปะตัก ดอชฎา บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะคะ หลักการจำก็คือไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ตัวอย่างคำนะคะ คำว่า ตะลิ่ง ตะลิ่ง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ แล้วสังเกตคำด้วยค่ะ ว่าอ่านอย่างไรและเขียนอย่างไร ตะลิ่งนะคะ อ่านว่าตะลิ่ง คำต่อไปนะคะ จมูก อ่านว่าจมูก เด็กๆสังเกตคำนะคะ คำว่าตะลิ่งและคำว่าจมูก พยางค์แรกเราจะอ่านออกเสียงอะนะคะ ส่วนพยางค์ที่สองนะคะ พยางค์หลังเราจะอ่านออกเสียงเป็นหอหีบนำนั่นเองนะคะ คำว่าจมูกก็เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่าองุ่น องุ่น อ่านว่าองุ่น จรวด อ่านว่าจรวด เด็กๆจะสังเกตนะคะว่าพยางค์แรกเราจะออกเสียงอะไรนะคะลูก เสียงอะเก่งมากค่ะ ส่วนพยางค์ที่สองเราจะออกเสียง ออกเสียงแบบไหนคะ ออกเสียงแบบหอหีบนำนั่นเอง ต่อไปนะคะ ตลาด ตลาด อ่านว่าตลาด อร่อย อ่านว่าอร่อย อร่อย อ่านว่าอร่อย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรามาดูอักษรสูงที่นำอักษรต่ำเดี่ยวกันบ้างนะคะ เด็กๆยังจำกันอยู่ได้ไหมคะว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีอะไรบ้าง มีตัวอะไรกันบ้างคะ เราจะมาทบทวนในคลิปนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ มีขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอถุง ถอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบ ส่วนหลักในการจำก็คือ ไข่ขวดฉิ่ง ถุงฐานผึ้ง ฝาสาสารฤาษีเสือหีบ ไข่ขวดฉิ่ง ถุงฐานผึ้ง ฝาสารฤาษีเสือหีบ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ ถนน ถนน อ่านว่าถนน ฉลาม อ่านว่าฉลาม เด็กๆสังเกตคำนะคะ คำที่คุณครูอ่านออกเสียง แล้วก็เด็กๆก็สังเกตด้วยว่าคำนี้นะคะ เขียนว่าอย่างไร ถนน ฉลาม เขียนอย่างไรคะลูก เขียนอย่างไรและอ่านอย่างไร เด็กๆต้องจำนะคะ ต้องจำแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ ถนนกับฉลามนะคะ พยางค์แรกเราจะอ่านออกเสียง ออกเสียงอะไรคะลูก ออกเสียงปีสระอะนะคะ ส่วนพยางค์ต่อไปนะคะ เราจะอ่านออกเสียงมีหอหีบนำ คำต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ คำว่าขนม ขนม อ่านว่าขนม ขนม อ่านว่าขนม คำต่อไปค่ะ ขยะ อ่านว่าขยะ ขยะ อ่านว่าขยะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ สนาม อ่านว่าสนาม สนาม อ่านว่าสนาม สมุด อ่านว่าสมุด สมุด อ่านว่าสมุด เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรคะ ยากไหม ยากไหมคะลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาสรุปนะคะ อักษรนำกันดีกว่า อักษรนำก็คือพยัญชนะต้นกี่ตัวคะลูก สองตัวเรียงกัน แล้วผสมด้วยสระเดียวกันนะคะ แบ่งได้กี่ลักษณะคะลูก แบ่งได้สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือ อ่านออกเสียงพยางค์เดียว ได้แก่คำที่มีหอหีบนำและคำที่มีออ่างนำยอยักษ์ ลักษณะที่สองก็คือ อ่านออกเสียงกี่พยางค์คะลูก สองพยางค์เก่งมากนะคะ ก็คือ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว พยางค์แรกเราออกเสียงอะไรคะลูก ออกเสียงอะ พยางค์หลังออกเสียงแบบหอหีบนำนะคะ อักษรกลางมีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหม เก่งมากค่ะลูก วิธีการจำอักษรกลางก็คือ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง เก่งมากค่ะ แล้วก็อักษรสูง ทำไมคะลูก อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ พยางค์แรกเช่นกันค่ะ เราก็ออกเสียงอะเหมือนกันนะคะ พยางค์หลังออกเสียงแบบหอนำนะคะ อักษรต่ำเดี่ยว เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเทคนิคการจำอักษรต่ำเดี่ยว จำแบบไหน เก่งมากค่ะลูก ไข่ขวดฉิง ถุงฐาน ผึ้งฝากสารฤาษีเสือหีบ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจำไว้นะคะ เด็กๆจะต้องฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆ เด็กๆอยากอ่านออกอยากเขียนได้ เด็กๆต้องฝึกฝนนะคะ ฝึกบ่อยๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องอ่านเก่งแล้วก็เขียนเก่งแน่นอนนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ ฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆ คุณครูจะฝากคลิปนี้แล้วก็ลิงก์นี้ไว้นะคะ ให้เด็กๆสามารถมาเปิดดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คิดถึงกันเมื่อไหร่ก็มาเปิดดูนะคะ อยากทบทวนเมื่อไหร่ก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้คุณครูก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก